สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้าย วันสุดท้ายสำหรับการลงคลิป วันสุดท้ายโค้งสุดท้ายของงวดนี้ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า สำหรับเป็นเป็นเป็นสุดท้ายของคลิปที่จะลงเลขของวันนี้งวดนี้ แต่ก็นอกจากว่ามีเลขด่วนมาสาวดำก็จะลงให้ถ้าไม่มีเลขด่วนมาก็เป็นคลิปสุดท้ายของของงวดนี้นะคะสำหรับหวยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะอ้าวท่านก็แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยซื้อเอาเลยนะคะพ่อปู่ชุมแพท่านให้เป็นงวดแรกนะคะสาวดำจะไม่อ่านตัวเลขนะคะเพราะท่านชอบท่านชอบสาวดำวางแต่ละใบท่านก็แคปเอาเลยค่ะนะคะน้องหนามเตยค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะน้องหนามเตยเขาเขียนเองของเขานะคะปู่โคราชสามนะคะท่านก็เคยให้เคยเข้ามาแล้วด้วยนะคะอันนี้เป็นเลขของอาจารย์คมที่ท่านบอกว่าของท่านไม่เคยผิดแม้แต่ครั้งเดียวทั้งบนทั้งล่างเลขหลายตัวนะคะมียี่สิบน่าจะเป็นยี่สิบกว่าตัวนะคะแต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านบอกแบบนั้นท่านรับประกันนะคะว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างตรงนี้ท่านสาวดำก็ไม่ทราบนะคะพ่อปู่พ่อปู่โคราชสองค่ะอาจารย์สอใจเย็นนะคะอาจารย์สอใจเย็นให้มานี่งวดที่สองนะคะสาวโคราชนะคะให้มาแล้วค่ะงวดแรกนะคะพ่อปู่เจ๊กค่ะนะคะชอบไปไหนเอาไปนั้นนะคะพ่อปู่ศรีสุโธนะคะอีพอองค์พ่อศรีสุโธท่านให้ท่านฟันธงให้แปดสองห้านะคะแต่หนึ่งเจ็ดเก้าท่านบอกว่าน่าจะเป็นล่างผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะล้วนแล้วแต่มีสถิติจากนั้นนะคะสำหรับเลขที่ได้มานะคะ น้องฟ้าใสนะคะ สี่ห้าศูนย์ค่ะ สี่ห้าศูนย์นะคะ น้องฟ้าใส ย่าไพลีนะคะซึ่งมาบอกในสมาธิ ของพ่อปู่สามแปดแปดก็คือหนึ่งสามเก้านะคะ อาจารย์ชอบใบนี้นะคะ อาจารย์แมวนะคะ ท่านชอบใบไหนท่านก็ซื้อเอาใบนั้นเลยนะคะ ชอบอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนเข้า จดไว้จำไว้นะคะว่าเวลางวดต่อไปเราก็จะได้ตามอาจารย์นั้นนั้นถูกนะคะที่ท่านให้ถูกปู่โคราชสองค่ะเอ้ยปู่โคราชหนึ่งขอโทษจ้ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ การเสี่ยงโชค ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ อาจารย์แม่อุบลนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นซื้อใบนั้นค่ะ ดวงเรามีโชคโชคเรามีจะถูกนะเลยแหละนะคะอาจารย์พลกทมค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นอาจารย์ที่ให้มาเข้าทางนั้นนะคะมีสถิติทางนั้นนะคะ เซียนเหล้าขาวนะคะก็คือศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สามนะคะ <coughs> ขอโทษจ้าพอดี <coughs> ดูในไลน์แล้วนะคะท่านให้มามันเป็นศูนย์สามนะคะแต่สาวดำ เขียนผิดเป็นศูนย์แปดศูนย์แปด <coughs> ขอขออนุญาตนะคะฉันให้เนี่ยเป็นเป็นศูนย์สามนะคะ เนาะอืม อ่ะ เดี๋ยวท่านจะงงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวว่าแต่ท่านจะงงนั่งก็งง อาจารย์เลขลับค่ะ นะคะท่านชอบตัวไหนเอาตัวนั้นชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม อาจารย์โสใจเย็นนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะท่านผู้ชมซื้อใบนั้นนะคะ อ่าแม่ย่าบางบทนะคะ เลขตาเกี้ยงนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นตามของใครก็ตามคนนั้นนะคะ อาจารย์สมนะคะ นี่เพิ่งให้เป็นงวดแรกค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ แม่ย่าไพลีค่ะ นะคะสาวดำได้มายังไงก็เอาให้ท่านดูอย่างนั้นเอาอย่างนั้นนะคะ พระอาจารย์บัวใหญ่นะคะ งวดนี้ไม่มีพลาดนะคะ แล้วแต่ดวงของเราบุญของเราค่ะเราชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยนะคะ น้องเพ้นค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีมั่นใจงวดนี้นะคะท่านดูเอานะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขสูตรคำนวณของพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ งวดที่ผ่านมาท่านทำเข้าศูนย์เก้านะคะแต่ว่าท่านไม่ได้บอกว่าเห็นว่ามันหลายตัวว่างั้นแต่งวดนี้ลองทำก็เลยเอาให้สาวดำลงช่องดูนะคะ เผื่อเข้าท่านว่าอย่างนี้ <laughs> ค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ องค์พ่อศรีสุโธงวดสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้า นี่คือเลขฟันธงท่านนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นนะคะท่านผู้ชมขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องถูกหวย รวยไปด้วยกันนะคะจากเลขสวนธรรมค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำทุกท่านโชคดีมีโชคมีชัยนะคะ เรา เราดูเราเราดูได้แต่เราไม่ต้องไปซื้อหมดนะคะเราเลือกเอาแค่ใบเดียว นะคะ เลือกเอาแค่ใบเดียวถ้าบุญวาสนาเรา มาถึงแล้ว ยังไงท่านก็ถูกนะคะ ยังไงท่านก็ถูกนะคะเชื่อสาวดำนะคะ ท่านไม่ต้องไปซื้อเยอะนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเลขในสวนธรรมในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าในวันนี้ ตอนบ่ายสี่โมงสามโมงครึ่งสี่โมงนี้เป็นว่ารู้ผลนะคะว่าใครถูกใครไม่ถูกใครได้สามตัวหน้าหลังหรือว่าใครได้สองตัวบนล่าง ได้สามตัว ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านมีเฮกันสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เรา ก็จะได้รู้ว่าของอาจารย์ไหนเข้าเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวที่จะตามต่อของงวดต่อไปนะคะขอทุกท่านโชคดีจากใจจริงนะคะขอให้ท่านโชคดีจริงๆนะคะจากใจจริงของสาวดำนะคะโชคดีจ้า